สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้นะครับเป็นแบงค์ยี่สิบรอเก้ารุ่นเก่ารุ่นหายากครับ สำหรับแบงค์ยี่สิบรอเก้าใบนี้นะครับ ผมอุชิวะเออบิโต ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีใบละ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาทครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับ คุณผู้ชมครับผมอุชิวะเอเบโต ชาวญี่ปุ่นผมรับซื้อเหรียญเก่าผมรับซื้อแบงค์เก่าผมรับซื้อเหรียญหายากผมรับซื้อแบงค์หายากผมรับซื้อเหรียญรุ่นพิเศษและผมรับซื้อแบงค์รุ่นพิเศษครับ อ่ะมาดูรายละเอียดของแบงค์ยี่สิบใบนี้ไปพร้อมๆกันเลยเนาะ อ่ะรายละเอียดจุดแรกที่คุณผู้ชมจะต้องดูฮะคุณผู้ชมดูมุมนี้ก่อนฮะ มุมนี้เนี่ยมีวงกลมอยู่และก็มีตัวเลขยี่สิบบาทอาราบิกกลับด้านอยู่นะครับ พญาครุฑเป็นสีเขียวปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็หางเป็นสีส้มฮะ เป็นรูปสะพานครับ เป็นรูปรอแปดพระองค์ท่านยืนอยู่มือซ้ายถือ ถือถุงมือมือขวาถือกระบี่นะฮะ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวท้ายนะฮะตัวแล้วก็มีลายลายไทยสีฟ้าตรงนี้นะครับ รูปดอกไม้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตรงนี้เป็นรูปในหลวงรเก้านะอ่ารอแปดก่อนรเก้าแล้วก็นายทหารหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนหนึ่งถือร่มนะครับ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นอาราบิกนะครับขีดสีขาวข้างในหนึ่ง สอง สาม สี่ ขีดสีขาวศูนย์ข้างในก็หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ พญาครุฑนะอ่าไม่ใช่สิ พระพุทธรูปอยู่ตรงกลางนะพระองค์ท่านนั่งดอกบัวอยู่นะครับแล้วก็มีร่มทางซ้ายร่มทางขวาเนาะวงกลมเป็นสองขีดลายไทยซ้ายลายไทยขวาครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะนี่คือด้านแรกของแบงค์ยี่สิบใบนี้ฮะเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูทั้งสองด้านฮะ คุณผู้ชมฮะใครมีด้านแรกตรงตามนี้บ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับว่ามีทั้งหมดกี่ใบครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะมาดูเหรียญกันก่อนนะคุณผู้ชมฮะ มาดูเหรียญกันก่อนฮะ สองเหรียญนี้เนี่ยตอนนี้ผมต้องการจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะ เหรียญทางซ้ายเป็นเหรียญสีขาวเป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวรอเก้ารับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คุณผู้ชมฮะเหรียญหนึ่งบาทสีขาวรอเก้าเหรียญนี้ตอนนี้ผมต้องการจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เลยนะครับ เหรียญสีขาวห้าบาทรอเก้ารับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท คุณผู้ชมฮะเหรียญห้าบาทรอเก้าเหรียญนี้ตอนนี้ผมก็ต้องการจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เลยนะครับ อ่ะมาดูรายละเอียดกันทีละเหรียญเนาะ เริ่มต้นจากเหรียญหนึ่งบาทรอเก้าก่อนนะครับ ย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือครับ ตรงนี้ภาษาไทยเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยครับพอพันจุดสองสลาจุดสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเลขหนึ่งตัวไทยเลขหนึ่งอาราบิกและมีคำว่าบาท คุณผู้ชมฮะนี่คือเหรียญหนึ่งบาทสีขาวรอเก้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ คุณผู้ชมฮะใครมีปีพศนี้บ้าง ใครมีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ ถ้าคุณผู้ชมมีเหรียญนี่สองเหรียญนะให้คุณผู้ชมเขียนบอกผมใต้คลิปว่ามีเหรียญหนึ่งบาทสองเหรียญและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับและผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ คุณผู้ชมฮะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่เป็นคนยากจนเป็นคนหาเช้ากินค่ำไม่มีรถส่วนตัวคุณผู้ชมฮะผมมีบริการขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับ อ่ะใครมีเหรียญหนึ่งบาทสีขาวรอเก้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าบ้างบอกให้ผมทราบในคลิปบอกตอนนี้เลยครับว่ามีทั้งหมดกี่เหรียญและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับและผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงที่ครับ อ่ะมาดูเหรียญห้าบาทเหรียญห้าบาทเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าอ่านไปทางซ้ายมือนะฮะภาษาไทยตรงนี้เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่านี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ เลขห้าเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขห้าอาราบิกตรงกลางเป็นรูปพระราชวังครับข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยครับ พอพันจุดสองสลาจุดสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สังเกตปีพศคุณผู้ชมฮะเป็นเหรียญห้าบาทรอเก้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ารับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะ ใครมีเหรียญห้าบาทปีพศนี้บ้างมีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้นะครับว่ามีทั้งหมดกี่เหรียญและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมานะครับและผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะนี่คือแบงค์ยี่สิบรอเก้าใบนี้ต้นคลิปแจ้งราคาแล้วเนาะรับซื้อใบละ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาทด้านนี้ก็อธิบายหมดอ่ะไปดูด้านที่สองกันครับ มีตัวเลขยี่สิบบาทอาราบิกตรงนี้ครับ ร่วมในหลวงรอเก้าครับอ่ะตรงนี้ล่ะ มีเลขสี่กับตัว H ฉูตรงนี้ ใบนี้รับซื้อใบละ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาทจะต้องมีเลขสี่กับตัว H ฉูจะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวนะ ใครมีครบทั้งหมดสองตัวเนี่ยผมจ่ายเงินสดทันทีแล้วฮะใบละ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาท คุณผู้ชมบางท่านบอกผมว่าพี่พี่ผมก็อยากขายนะแต่วันนี้ยังไม่มีอ่ะอนาคตมีขายได้ไหมหนึ่งปีข้างหน้าถ้าผมมีขายได้ไหมขายได้แน่นอนครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมท่านบอกผมว่าพี่คะพี่คะหนูตั้งใจดูมากเลยค่ะมาถึงตรงนี้แล้วหนูมีตัว H ฉูแต่หนูไม่มีเลขสี่ของหนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลขศูนย์ตัว H เลขหนึ่งตัว H เลขสองตัว H เลขสามตัว H เลขห้าตัว H เลขหกตัว H เลขเจ็ดตัว H เลขแปดตัว H เลขเก้าตัว H อย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมฮะเลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับแต่ว่าเลขตัวอื่นเนี่ยผมรับซื้อในราคาที่ต่ำกว่านี้และก็มีบางใบที่รับซื้อสูงกว่านี้นะครับ ดังนั้นใครมีแค่ตัว H แต่ไม่มีเลขสี่ไปเลขตัวอื่นเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปอื่นนะครับเพราะผมประกาศรับซื้อเลขตัวอื่นกับตัว H ไว้ในคลิปอื่นแล้วครับ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยครับตัวหนังสือยี่สิบบาทนะครับ วงเล็บมีตัวเลขยี่สิบบาทอาราบิกอยู่นะตัวหนังสือรัฐบาลไทยนะพยัคฆ์ครุฑเป็นสีน้ำเงินปีกซ้ายเขียวปีกขวาส้มครับ อ่ะตรงนี้ล่ะตรงก็สำคัญครับ <coughs> เลขสี่กับคอควายครับ ใบนี้รับซื้อใบละ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาทจะต้องมีเลขสี่กับคอควายจะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวนะ ใครมีครบทั้งหมดสองตัวเนี่ยผมจ่ายเงินสดทันทีใบละ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาทครับ คุณผู้ชมท่านบอกผมว่า <coughs> พี่ๆผมก็อยากขายนะแต่วันนี้ยังไม่มีอนาคตมีขายได้ไหม หนึ่งปีข้างหน้ามีขายได้ไหมห้าหกเดือนข้างหน้าถ้าเจอขายได้ไหมขายได้แน่นอนครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ คุณผู้ชมท่านบอกผมว่าพี่คะพี่คะหนูตั้งใจดูมากเลยค่ะมาถึงตรงนี้แล้วหนูมีคอควายแต่หนูไม่มีเลขสี่ค่ะของหนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะเลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลขศูนย์คอควายเลขหนึ่งคอควายเลขสองคอควายเลขสามคอควายเลขห้าคอควายเลขหกคอควายเลขเจ็ดคอควายเลขแปดคอควายเลขเก้าคอควายอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมฮะเลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับแต่ว่าเลขตัวอื่นผมรับซื้อในราคาที่ต่ำกว่านี้แต่มีบางใบที่รับซื้อราคาสูงกว่านี้ครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้นะใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้และตรงตามทุกจุดบ้างให้คุณผู้ชมบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้นะครับว่ามีทั้งหมดกี่ใบมีแบงค์ยี่สิบใบนี้ทั้งหมดกี่ใบและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับและผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ คุณผู้ชมฮะผมอ่านทุกความคิดเห็นที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นมาไว้ใต้คลิปนะครับอ่ะไปอ่านความคิดเห็นใต้คลิปพร้อมๆกันเลยเนาะ อ่ะความคิดเห็นแรกนะความคิดเห็นแรกเป็นของ เอฟ ซี ผู้หญิงครับ เอฟ ซี ผู้หญิงนะได้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนะ เอฟ ซี ผู้หญิงเขียนความคิดเห็นว่า มีแบงค์ห้าสิบหนึ่งใบและเหรียญสองบาท หนึ่งเหรียญค่ะอ่ะอ่านอีกรอบหนึ่งนะ เอฟ ซี ผู้หญิงเขียนแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนะอ่านอีกรอบหนึ่งเนาะ เอฟ ซี ผู้หญิงเขียนว่ามีแบงค์ห้าสิบหนึ่งใบและเหรียญสองบาทหนึ่งเหรียญค่ะ เอฟ ซี ผู้หญิงได้เขียนบ้านที่ทิ้งไว้นะครับ ชื่อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านนางเผาตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ อ่ะ เอฟ ซี ผู้หญิงครับคุณฟังผมนะ คุณหยิบนาฬิกามาดูเลยนะครับวันนี้คือวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดวันพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านนางเผาตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ อ่ะไปดูความคิดเห็นที่สองเนาะ ความคิดเห็นที่สองเป็นของ เอฟ ซี ผู้ชายนะ เอฟ ซี ผู้ชายแสดงความเห็นว่ามีเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญอ่ะอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ผู้ชายแสดงความเห็นว่ามีเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญ เอฟ ซี ผู้ชายได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้นะครับชื่อหมู่บ้านเป็นยางน้อยตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ อ่ะ เอฟ ซี ผู้ชายครับคุณหยิบนาฬิกามาดูนะครับ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด วันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านยางน้อยตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ เอฟ ซี ผู้ชายและ เอฟ ซี ผู้หญิงคุณสองคนอย่าลืมนะผมนัดคุณสองคนคือวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดวันเดียวเท่านั้นนะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปถึงสองหมู่บ้านเลยนะหมู่บ้านแรกคือหมู่บ้านนางเผาของ เอฟ ซี ผู้หญิงหมู่บ้านที่สองคือหมู่บ้านยางน้อยของ เอฟ ซี ผู้ชายสองหมู่บ้านนี้อยู่ในตัวตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์คุณสองคนอย่าลืมนะผมนัดคุณสองคนคือวันพรุ่งนี้ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดวันเดียวเท่านั้นนะเพราะว่าวันอื่นผมจะเดินทางไปหมู่บ้านอื่นนะครับ